สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอโครงงานการออกแบบโครงสร้างของโครงถัก ซึ่งจากโจทย์นะคะกำหนดให้มี support B เป็น ball and socket ส่วนจุด A C และ D เป็น roller support โดยที่ support C นั้นมีแรงในแนวแกน Y ซึ่งการสร้างโครงถักนี้ออกแบบมาเพื่อที่จะรับแรงโหลดที่หนัก 3 กิโลนิวตันที่จุด E ค่ะ โดยโครงถักนั้นจะต้องมีความยาว member ไม่เกิน 1.5 เมตร และแรงภายในไม่ควรเกิน 1 กิโลนิวตันค่ะ ต่อไปแนวคิดและหลักการที่ใช้ในการออกแบบนะคะ 1. สมดุลโมเมนต์และแรง 2. Statically determinate 3. ทฤษฎีของโครงสร้าง 4. Method of joint 5. ชนิดของวัสดุที่ใช้ในการออกแบบค่ะ กลุ่มเราเลือกใช้โปรแกรม SolidWorks ในการออกแบบโครงถัก โดยเลือกใช้วัสดุสแตนเลส 304 รูปทรง Square Tube ขนาด 20 คูณ 20 คูณ 2 ซึ่งมีแนวคิดโดยเน้นการใช้องค์ประกอบของโครงถักให้เป็นสามเหลี่ยมมากที่สุด และเลือกสร้างรูปแบบให้เป็นแบบเฉียงเข้าจุดรับน้ำหนัก เพื่อที่จะสามารถกระจายแรงภายในได้มากกว่าการออกแบบให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมตรงหรือแนวระนาบค่ะ ซึ่งจากการออกแบบแล้วก็ simulation นะคะ ปัญหาที่พบก็คือ มีแรงภายในของ member บริเวณ support เกิน 1 กิโลนิวตันมาก อาจเป็นเพราะว่าแบบการกระจายตัวของแรงยังน้อยไป จึงจำเป็นต้องเพิ่ม member ที่จุดนั้น และยังมีบางส่วนที่ member ยังไม่ได้ช่วยรับแรงจึงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ค่ะ ต่อไปเราก็ไปออกแบบเพิ่มเติมจนได้รูปแบบที่สองนี้ค่ะ
ซึ่งสามารถลดแรงภายในของ member บริเวณ support ได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังพบกับปัญหาที่แรงภายในที่จุดรับน้ำหนักยังเกินอยู่ จึงทำการออกแบบอีกครั้งเป็นรูปแบบโครงถักที่ 3 จากภาพที่ 4 เมื่อทำการ simulation พบว่าเมื่อเพิ่ม member ลงไปแรงภายใน member บริเวณ support ที่ member เดียวกันในภาพที่ 2 นะครับ มีแรงมากกว่าเดิม เหตุเกิดจาก member ที่ใส่เพิ่มเข้าไปในโครงสร้างไปเสริมแรงที่กระทำกับ support แทนการหักล้างของแรงใน support จึงส่งผลให้แรงในบาง member กลับมีค่ามากขึ้น หลังจากที่เราได้ออกแบบชิ้นงานมาแล้ว เราจะทำการคำนวณแรงที่ support และแรงภายในของโครงถักในการคำนวณ overall moment และ overall force ในการพิจารณาแนวแกน x นะครับ จะได้สมการ ax บวก bx บวก cx บวก dx เท่ากับ 0 ในแนวแกน y จะได้ by บวก cy เท่ากับ 3 และในแนวแกน z จะได้ by เท่ากับ 0 ต่อมาเราจะทำการคิดoverall moment balance ที่จุด B นะครับ ในแนวแกน y จะได้ค่า cy เท่ากับ 1.5 กิโลนิวตัน เมื่อพิจารณาในแนวแกน y จะได้ cx บวก dx มีค่าเท่ากับ 0 เราจะทำการแทนค่า dx เท่ากับ 4.5 กิโลนิวตัน ลงในสมการที่ 4 นะครับ จะได้ค่า cx เท่ากับลบ 4.5 กิโลนิวตัน และแทนค่า ax กับ dx เท่ากับ 4.5 กิโลนิวตัน และ cx เท่ากับลบ 4.5 กิโลนิวตัน ลงในสมการที่ 1 จะได้ bx เท่ากับลบ 4.5 กิโลนิวตัน จากการออกแบบของกลุ่มเรานะครับ เราจะเลือกใช้โครงถักในรูปแบบที่ 2 แทนโครงถักในรูปแบบที่ 3 แต่ในโครงถักรูปแบบที่ 2 นะครับ มีแรงภายใน member ที่ติดกับ support มีค่ามากกว่า 1 กิโลนิวตัน ซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขโจทย์ที่กำหนดนะครับ เพราะว่าแรงที่กระทำกับ support นะครับ มีค่ามากถึง 4.5 กิโลนิวตัน เมื่อทำการเพิ่ม member เข้าไปที่จุด support ตามหลักทฤษฎีเพื่อช่วยกระจายแรง มันควรจะมีค่าน้อยกว่าเดิมมากๆนะครับ แต่ว่าการกระจายแรงไปยัง support ที่อยู่รอบจุด support มีค่าไม่มากพอนะครับ ที่จะทำให้แรงภายใน member ที่สนใจนะครับ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 กิโลนิวตัน ซึ่งรูปแบบที่ 2 นะครับ มีน้ำหนักรวม 50 กิโลกรัม และมีความยาว 42.5 เมตรนะครับ กลุ่มพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ